สวัสดีนะฮะพี่น้องที่รักจ้า วันนี้ผู้รู้มีผลระหมากรากไม้มาแจกญาติพี่น้องกินด้วยจ้า อ่าพอดีคุณรุจิรานะฮะเขาก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะ คุณรุจิราก็เลยให้ผลระหมากรากไม้มาสักกระเช้าอย่างใหญ่เลยเลี้ยงกินด้วยกันคนละครึ่งเรา สงสัยโอเลี้ยงเหม็นขี้ฟันเอาไม่ใช่หอมขี้ฟันผู้รู้ หวานมากเลยนะฮะ อือ อือ อันนี้ มะปรางอ่ะ คนละลูกคนละลูกเอาไปแจกกันกินนะฮะ อันนี้มะยงชิดลูกใหญ่มาก เนื้ออย่างเยอะ หวานกรอบ ลองชิมอันนี้ดูสิจะเป็นยังไง อืม หวานนะ แต่ผู้รู้ชอบแบบเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะ สงสัยโอเลี้ยงจะหิว ผู้รู้ชอบกินแบบเปรี้ยวๆมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆผู้รู้เตรียมพริกเกลือมาด้วย ชามบ้านผู้รู้ก็เป็นแบบนี้แหละ คนบ้านนอกคอกนาอย่างปูผู้รู้นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเลิศเลอ perfect กับเขาหรอกมาทานกับผู้รู้นะฮะ อืม เปรี้ยวๆหวานๆจิ้มน้ำจิ้มนะฮะ อือหือ อร่อย บอกได้เลยว่าอร่อยมาก ยงชิดเนี่ยจะรู้สึกว่าเปรี้ยวๆ อือหือ อือจิ้มกับพริกเกลือ ได้เรื่องเลยฮะแซ่บอีหลี อือหือ อือหือ อืม อร่อยมากเลยนะฮะ อืม ลูกใหญ่มากเลยฮะ เดี๋ยวผู้รู้จะเอาไปปลูก ตูดโอเลี้ยง โอเลี้ยงตูด ขอบพระคุณคุณรุจิรา มากเลยนะฮะอร่อยอร่อยมากเพื่อนๆมากินกับผู้รู้นะฮะอร่อยแซ่บอีหลีเลยฮะ อืม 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 อืม